มันเฮ็ดกันอิหยัง กันบ่ให้
คือบ่คือมืด
มีกังหันหลายอันขนาดนี้เลย
กัน บ่ให้เหลียวเห็นน้ำข้างล่าง
มันก็เป็นหมอกๆจังซี่กระจก คือหมองๆคือบ่เห็นอิหยัง
โปร่งแสง
กระจกบ่ใส โอ้
ลูฟี่เปิด
เลยบ่เห็นอิหยัง
ว่ามันกระจก
อันนี้อะไรอ่ะ
เป็นแบบ มันเฮ็ดแบบ
เขาย่านตกเหรอหรือยังไง
อุโมงค์
มันสูงเหรอทำไมถึงทำมุมสูง
ตอนนี้เรากำลังลอดอุโมงค์
เฮ็ดให้ บ่ให้คนย้าน
อะไรนะข้ามลำตะคองนะครับพี่น้อง
คนมองเห็นน้ำ
เป็นเส้นทางใหม่นะครับ มีกังหันด้วยกังหันแต่ว่า กระจกรถเจ้านี่มันมั่วฮะ
โอ้กังหันใหญ่อยู่นะเนี่ย
ฮะ
กระจกรถเจ้ามันมั่ว
เห็นกังหันชัดมากเลย
ไม่เห็นเอียงเลยนะครับ
เขาเฮ็ดให้ของหาเขาสะอาด
ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ มัวไปหมดเลยนะครับ โอ้ยเป็น
พูดท้ายว่างหน้า
ไม่เห็นอะไรเลย
ดูในกระจก
ถ่ายทั้งหน้า
เออพูดท้ายข้างหน้ายังงาม
กังหันอะอันเริ่ม
กระจกมั่วนะพี่น้อง
ยกแม่ง
ทาง บนอยู่บนสะพานนะครับพี่น้อง
เออโอ้
สะพานมอเตอร์เวย์ใหม่
ง่ายๆข้างล่างเราวิ่ง
ทางวิเศษโคราชกรุงเทพ โคราชบางปะอิน
2 ชั่วโมงถึงกรุงเทพ โอ้ข้างล่างก็โล่ง
รถสะเทียน
น่าจะแม่ทางรถไฟ มันบอก
ก็บ่เฮ็ดให้มันดีๆเนี่ยถนนนี่นะ เป็นคลื่นเป็นคลื่นนะครับ
เป็นไงครับนี่
ไม่เห็นอะไรเลย
ตอนนี้กำลังเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับพี่น้อง
โอ้ น้ำ
แต่อยู่ทางหน้ารถมันก็จะเห็นอยู่
นั่นไงเขื่อน น้ำ
เกิดลำตะคอง
ถ่ายทางจะแม่
เป็นถนนแล่นไวๆ ก็เห็นน้ำดอกไม้
มัน
ท้องฟ้าก็เป็นมั่วๆนะครับ กระจกรถบ่ใส
เปิดกระจกนิดนึง
โอ้พวกนี้
เนาะไล่ตาแล้วบัดทีนี้คนเบิ่งอะนะ โอ้ย
ไม่ต้องเปิด
ทางยาวนะครับทางยาวนะครับ
เราอาจจะ
โอ้
ทางโค้ง ทางโค้ง
อันนู้นนี่ยัง
ใช่งานหลาย
นะครับเป็นทางโค้งอันตราย
เฮ็ดโค้งครับ
โค้งมางอมางอกนะครับ บนเขาใหญ่ เขาลำตะคอง
แม่ นอนตรงนี้นะ รถเร็วอยู่
ทางขึ้นเขาไปเบิ่ง ไปเบิ่งกังหัน
นี่เหรอ
ทางใต้ นั่นก็เป็นทางเดิมทางเก่าเป็นแต่รถแล่นอยู่
อืม
นี่ไง
ทางเดิมทางเก่า
เราถ่าย
อันนี้อยู่บน
วิดีโอ
อุ้ยมาเนี่ยสวย
ทางเก่า
ใช่
อันนี้สวยเหรอ ภูเขา เห็นใกล้ๆเลยครับเห็นใกล้ๆเต็มตา แต่ลงในกล้องผมมันมัวไปหมดเลยนะครับเพราะว่า กระจกมันมัวเนาะ กระจกไม่ใสอ่ะ
เขา สร้างแล้วก่อนพระราม
นู่นเลยก็สวยเนาะแบบนี้
รถแขก
เส้นทางที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเลย สะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ทางมอเตอร์เวย์ เอาละพี่น้องเด้อ กำลังเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ มาท้ายเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเนาะ
บ้านคน
ภูเขานะครับจะกั้นขวางหน้าแดดกล้าจะร้อนอย่างไร ดูสิครับพี่น้องนะครับ เห็นใกล้ๆเต็มตานะครับ อยากจะวิ่งขึ้นไปบนนั้นนะ ซ้ายดูขวานะครับ เอาละ ขอบคุณนะครับพี่น้องสุขุมสุขคน